เมื่อกี้คุณอนุทินก็โทรมาเข้ามือถือผมบอกว่าพรรคภูมิใจไทย 71 เสียงจะโหวตให้กับผมนะครับการชี้แจงของผมก็คงเป็นที่ประจักษ์ว่าผมมีความตั้งใจจริงมีความปรารถนาดีกับประเทศชาตินะครับก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากสว ทุกภาคส่วน ครับก็ปัจจุบันนี้คณะเจรจานะครับก็มีการเจรจากับพรรคร่วมหลายพรรคอยู่แล้วมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดี นะครับแล้วก็มีพรรคการเมืองหลายพรรคตอบรับมาแล้วว่าจะให้โหวตเมื่อกี้คุณอนุทินก็โทรมาเข้ามือถือผมบอกว่าพรรค ภูมิใจไทย 71 เสียง จะโหวตให้กับผมนะครับก็ขอขอบคุณด้วย นะครับแล้วก็มีอีกหลายพรรคที่ได้แสดงเจตจำนงมาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเสนอชื่อผม ในวันอังคารที่ 22 สิงหาคมผมมีความพร้อมครับ แล้วก็ขอวิงวอนว่า เราเองเราก็ต้องการเสียงจากสวด้วยเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าการกระทำของผมการชี้แจงของผมก็คงเป็นที่ประจักษ์ว่าผมมีความตั้งใจจริงมีความปรารถนาดีกับประเทศชาติ นะครับก็หวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากสว ทุกภาคส่วนผมเรียนอย่างนี้ครับเราพรรคเพื่อไทยเรามีความพร้อมนะครับแล้วก็มั่นใจในคณะเจรจาว่าจะ ตกลงได้กับพรรคร่วมนะครับมาเป็นรัฐบาล ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทยนะครับเพื่อนำ ประเทศผ่านพ้นวิกฤต ที่เราเผชิญอยู่ ในปัจจุบัน เนิ่นนานมาแล้วครับกว่า 3 เดือนแล้วนะครับ ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับที่ประเทศไทยต้องมีนายกรัฐมนตรี ต้องมีคณะรัฐบาล ที่มาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน ยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกคนในประเทศครับขอบคุณครับ
วันที่ 22 นี้จะ
เพื่อไทยมั่นใจว่าจะผ่านไปได้ใช่ไหมคะ
<laughs>